สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรามาอัปเดตที่ดินนะคะคลองสิบกม สองจุดแปด ค่ะนี่ วันนี้นะคะคุณลูกค้า แปลง บี หนึ่ง นะคะนี่ เข้ามา อัปเดตบรรยากาศนะคะมีการก่อสร้างนะคะ เราก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะตอนนี้โซนนี้ยังว่างนะคะยังว่างแปลง A สาม ค่ะเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ตารางวาค่ะตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลูกหมอบลงอย่าอย่าดื้อ
ไม่กัดครับผมไม่กัดครับ หมามันเล่น
อย่า เรามาดี
ตีเลยกลับบ้านไปเลยงั้นดื้อ ยัง
ดำยารีวิวเลย
มาสำรวจอะไรไม่ถูก ต้องถามตะเขาเขาสิ
อันนี้สร้างนานยัง
เพิ่งจะ เพิ่งจะสร้างมา
อันนี้จะสร้างเป็น บ้านชั้นเดียวหรือว่า
ชั้นเดียวชั้นเดียว
ค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะวันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลองสิบกม สองจุดแปด สะพานสีเขียวนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ เราพามาอัปเดตแปลงที่ว่างด้านในค่ะตามมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่แล้วก็ โซนด้านนี้นะคะแปลง บี หนึ่ง นะคะคุณลูกค้าก็ ก็เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ แปลงนี้ขนาดสองร้อยสิบห้าตารางวานะคะถ้าโซน B ตรงนี้ขายหมดแล้วนะคะ บี หนึ่ง ถึง บี สี่ ขายหมดแล้วนะคะ แล้วก็โซนนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สี่ ขายแล้วนะคะว่าง เอ สาม นะคะด้านในนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ตารางวาตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนค่ะวันนี้เราเลยพามาอัปเดตบรรยากาศค่ะท่านใดสนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ